สวัสดีค่ะมาเจอกันนะคะ ตอนนี้นั่งรอคนไปซื้อของเราก็เลยมีเวลามานั่งคุยกัน วันนี้เพิ่งจะมาเล่าเรื่องแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ เรื่องเดิมๆก่อนเนาะเกี่ยวกับอุบัติเหตุ แล้วก็เกี่ยวกับใบขับขี่แล้วเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับเพื่อนพึ่งก่อนนะคะ เพื่อนพึ่งจอดรถ อยู่ในลานจอดรถอย่างเงี้ยที่เรากำลังเจออยู่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นลานจอดรถ ทั่วไป ใช่ไหมเวลาที่อยู่เยอรมนีเวลาเราไปซื้อของนะคะ เวลาเราไปซื้อของเสร็จแล้วอะ่ะ มันก็จะเป็นลานจอดรถถูกไหม โดยปกติอะแต่ก่อนอะเราจะคิดว่า ครูที่โรงเรียนสอนว่า ลานจอดรถ ต้องให้ขวาก่อนซ้ายถูกไหมคะ ขวาก่อนซ้าย ครูจะสอนอย่างนี้นะ ครูใบขับขี่นะคะ จะสอนอย่างนี้ ลานจอดรถต้อง ให้รถขวาไปก่อนซ้ายและ ถ้าคุณจอดรถอยู่เวลาถอยออกมา คุณต้องให้รถที่เขาวิ่งไปก่อน ต้องหมายความว่าคุณต้อง 100% ถูกไหมคะ เพิ่งมีความคิดหนึ่ง จะมาเล่าให้ฟังก็คือเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับเพื่อนพึ่งจริง ๆนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ไปถ่ายรูป ให้เขาพอดีไปเจอเขาวันนั้นแหละเขาเกิดอุบัติเหตุพอดีถอยรถออกมาจากที่จอดออกมาเพื่อถอยเขาเอาหัวเข้าถูกไหมเวลาเขาจะออกเขาจะเอาท้ายออกมาอย่างเงี้ยนะคะ พอเอาท้ายออกมาปุ๊บ มีรถก็ชนกับรถอีกคันหนึ่งปั๊บเลยนะคะรถอีกคันหนึ่งเขาก็ขับ แล้วก็มาชนกันเนาะคันหนึ่งจะขับไปอย่างนี้คันหนึ่งก็ ถอยออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ชนกันเสร็จแล้ว ถ้าดูตามสภาพปกติเนี่ย คนที่ออกจาก ที่จอดรถจะผิด 100%ถูกไหมถ้าถามแบบภาษาพูดกันนะคะ แต่เรื่องนี้มีข้อพลิกนะคะ มี พลิกผิดแผนนะคะ ประกันคุยกับประกันคุยกับทุกอย่างคุยกับทนายอย่างเงี้ยรู้ไหมเขาให้ เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า รูปภาพที่เพิ่งถ่ายวันนั้นนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นไม่ได้เนาะเพราะว่า ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของเรื่อง <laughs> ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของเรื่อง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดตัวเขาด้วยนะคะ แต่ว่าเล่าให้เป็นประสบการณ์เนาะ วันนั้นที่ถ่ายรูปให้เขาอะเพิ่งก็ถ่ายรูปเนาะแล้วเสร็จแล้วแฟนเพิ่งก็เป็นคนทำเรื่องรายงานส่งประกันแล้วก็ส่งทนายใช่ไหมคะให้เพื่อนนั่นแหละ รู้ไหมทนายเขา ประกันเนี่ยทนายเขาดูตรงไหน รถเพื่อนพึ่งที่จะออกมาจากจอดลานจอดรถอะ ถอยออกถูกไหม หนึ่งเขาดูที่แผล เขาดูที่แผลรถก่อนนะคะ ถอยออกมาถ้าชนรถที่อยู่ด้านหลังปุ๊บมันจะเข้ากลางลำตัวถูกปะ หรือเข้ากลาง กลางเลยอะมันจะชนแบบกลางอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ไอ รูปภาพที่เพิ่งถ่ายได้อะมันเป็นการถอย มันเป็นการที่ไอรถคันนั้นน่ะรูดไฟท้ายเพื่อนพึ่งไป มันเป็นอย่างเงี้ยสรุปใครผิด ข้อที่หนึ่งแล้วนะเขาดูตรงแผลนะแล้วข้อที่สอง เขาดูว่า รถนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะมีรถประเภทไหนจอดขนานข้างบ้าง นะ เขาเอาหัวเข้าที่จอดรถเวลาจะออกถอยถูกไหมแล้วก็จะมีรถเรียงกันจอดก่อนที่จะถึงเพื่อนพึ่งเวลาถอยคุณก็มองเห็นข้างหลังไม่ 100% อยู่ละ เพราะว่านั่งอยู่ข้างหน้าเวลาจะถอยรถมันบังหมดถูกปะไม่มีใครมายืนโบกรถข้างหลังโอเคอันนี้เข้าใจแต่ว่า เหตุการณ์ที่พลิกอีกกรณีหนึ่งนะคะข้อที่2รถที่จอดก่อนถึงเพื่อนพึ่งมันเป็นรถขนาดเล็ก มันเป็นรถขนาดเล็กแปลว่าเพื่อนพึ่งอ่ะเวลาออกจากซองอ่ะเขามองไม่เห็น 100% อยู่ละว่ามีรถมาแต่เขาค่อยๆที่จะ ปล่อยคลัตช์แล้วก็ไหลไหลไหลออกมาถูกไหมจนถึงจุดหนึ่งที่มองเห็นแล้วเขาถึงจะหยุดถูกปะ แต่กลับตรงกันข้ามกันถ้าคุณเป็นรถที่กำลังเข้ามาในลานจอดรถ เวลาคุณมองไปข้างหน้ามันก็จะมีรถคันเล็กอยู่และก็จะมีรถคันที่กำลัง เปิดไฟถอยใส่เกียร์ถอยหลังอะไฟท้ายมันจะแดง ใช่ไหมคะ แปลว่าโดยปกตินะคนที่ขับมาปุ๊บ มองไปข้างหน้า รถคันข้างหน้าไฟท้ายเขาแดงนะคะไฟเขาใส่เกียร์ถอยเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ใช่ว่าขับตรงไปเลยนะคุณต้องชะลอแล้วหยุดนะคะดูว่าเขาจะถอยต่อหรือเขาจะหยุดให้เราผ่านไปนี่ ทนายเขาบอกแบบนี้นะคะ และ ก่อนที่จะถึงเพื่อนพึ่งอ่ะมันก็จะมีรถคันเล็กที่เคยเห็นรถแบบ2ประตูไหมมันจะเล็กๆอ่ะ สรุปก็คือเพื่อนพึ่งไม่ใช่คนผิด 100% นะคะเขาชี้ไปตรงจุดที่ว่า คนที่ขับมา ขับเข้าลานจอดรถน่ะเพื่อนพึ่งจอดอยู่นะ คนที่ขับมาลานจอดรถนะคะ ถ้าเพื่อนพึ่งจะถอยออก คุณต้องเห็นเขาเปิดไฟท้ายเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าลักษณะแผลมันเป็นการรูดจากไฟท้ายเข้าไป ก็แปลว่า ไอ คนที่ขับอ่ะมันไม่มีเจตนาที่จะเบรกเลยนะคะ และที่สำคัญก่อนจะถึงรถเพื่อนพึ่งมันเป็นรถคันเล็ก แปลว่าคนคนนั้นมองเห็นแล้วว่ารถข้างหน้ามันเปิดไฟท้ายที่เป็นใส่เกียร์ถอยหลังอ่ะมันจะสีขึ้นสีแดง และไม่คิดที่จะเบรก นะคะ สุดท้ายกรณีนี้ก็เลยเป็นความผิดร่วม นะ ก็เลยเป็นความผิดร่วมนะคะ เพราะว่าคุณมองเห็นแล้วว่ารถคันนั้นนะมันจะออกจากที่จอดรถนะ แล้วเขาก็มองเราไม่เห็นแต่เรามองเห็นเขาเห็น เราไม่คิดที่จะเบรกนะคะ คุณก็ผิดด้วย สรุปก็คือว่า ในกรณีที่อยู่ลานจอดรถเนี้ย มันไม่ใช้กฎขวาก่อนซ้ายนะ มันเป็นการ วัดใจกันอะเหมือนกับว่าฉันให้เกียรติเธอ เธอให้เกียรติฉัน ใครถึงแยกก่อนคนนั้นได้ไป เขาบอกกันอย่างนี้นะคะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าทนายแล้วก็คนที่ทำคดีเรื่องประกัน เพราะว่าที่เยอรมนีเวลาชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ประกันถูกไหม เขาจะใช้ประกันแล้วก็ฝั่งที่ เรียกร้องค่าเสียหาย หรือว่าแต่ละฝ่ายเขาก็จะมีทนายของเขาเพื่อที่จะแย้งว่าใครผิดใครถูกใครต้องจ่ายอะไรยังไงนะคะ ก็คือสรุปก็คือลานจอดรถอย่าคิดว่าขวาก่อนซ้าย อย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ เขาบอกว่า ขวาก่อนซ้ายก็คือใช้เฉพาะบนถนน นะใช้เฉพาะบนถนน ลานจอดรถนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าคุณคิดว่ารถคันนั้นอ่ะเขาจะมาคุณก็ปล่อยให้เขาไปก่อน ถ้าเขาใกล้ถึงแล้วถูกปะถ้าเราไปแล้วใกล้จะถึงละ เราก็จะมีสิทธิ์ จะไปก่อนกับคันที่เพิ่งจะมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาออกจากลานจอดรถอ่ะไม่ใช่ว่าคุณออกมาปุ๊บคุณจะผิดตลอดไม่ใช่นะเขาก็จะดูองค์ประกอบอื่นด้วยอย่างเช่น คนที่ขับมาชนคุณเวลาคุณจะออกจากลานจอดรถเนี่ยเขามองเห็นคุณหรือเปล่า เพราะว่าเวลาคนเอาหัวเข้าเวลาถอยหางออกมาเงี้ยมันก็มองไม่เห็นสุดๆละ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีรถใหญ่จอดเงี้ยถือว่าเป็นประมาทแต่ว่าบางกรณีอ่ะ เราขับเข้าไปในลานจอดรถ เรามองไปข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นแล้วว่ามีรถกำลังจะถอย ถ้าเราไม่คิดจะเบรก และเราก็เหยียบสปีดเข้าไปเราผิด ถึงเขาจะออกมาจากซอง แต่ว่า เราอะไม่ได้ ให้เวลาเขาไม่ได้ให้โอกาสที่เขาจะถอยรถไง มันก็เลยผิดร่วมกันนะคะ แล้วก็ มาพีคตรงไหนรู้ไหม มาพีคตรงที่ว่ารูปที่เพิ่งถ่ายวันนั้นนะคะ สรุปแล้วประกันก็คือว่าจะจ่ายคนละครึ่งถูกไหมก็คือว่าโอเคฉันยอมรับอะไรอย่างเงี้ยคือสรุปว่าประกันฝั่งคนที่ออกจากถนนจากที่จอดรถอะเขาผิดเยอะกว่าอยู่ละโอเคนะยอมรับนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากรอยแผลแล้วอ้าว คนที่ขับอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาไม่คิดจะเบรกเขาสอยไปตั้งแต่ข้างๆก็แปลว่าเขาเห็นรถจะออกมาแล้วเขาไม่เบรกให้อะไรอย่างงี้นะก็คือเลยผิดร่วมกันแล้วมาพลิกตรงอีก จุดหนึ่งก็คือคนที่ขับ ที่ชนกับเพื่อนพึ่งนะคะเพื่อนพึ่งออกจากซอยนะออกจากที่จอดรถนะสรุปแล้ว เขาแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรเพราะว่าคนที่เป็นคู่กรณีเขาใส่รองเท้าแตะ <laughs> ตลกไหมคะ อันนี้คือความรู้เลยนะคะถ้าใส่รองเท้าแตะขับรถ คุณผิด นะคะจากที่คุณถูกอยู่ดีๆคุณผิดโดยอัตโนมัติและต้องสู้กันต่อ ถ้าคุณใส่รองเท้า แตะที่มันเป็นแบบหนีบนะคะ ถือว่าผิดในกติกาของการขับรถในเยอรมนีนะคะผิดกฎด้วย อันนี้ก็คือว่าคุณจะผิดโดยอัตโนมัตินะคะก็เลยสรุปว่าเพื่อนพึ่งเหมือนจะชนะนะคะเหมือนจะชนะคดี รองเท้าที่ได้รับอนุญาตให้ขับรถในเยอรมนีจะต้องหุ้มส้นเท่านั้น นะคะจะต้องหุ้มส้นเท่านั้นไม่อนุญาตให้รองเท้าแตะขับรถ ไม่อนุญาตให้รองเท้าหนีบขับรถที่เป็นแบบหนีบนะคะจะต้องหุ้มส้นเท่านั้นหุ้มส้นเปิดเล็บเปิดข้างหน้าได้หมดเลยแต่ต้องหุ้มส้นนะคะ ถึงจะ มีการคุ้มครองในประกันด้วย พีคพีคพีคอันนี้คือวันนี้ก็เอาความรู้มาเผื่อนะคะเล่าให้ฟังประสบการณ์คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะพูดรู้เรื่องไหมก็จับใจความเอานะเพราะว่าพึ่งเองก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะโอเค สรุปคือใส่รองเท้าแตะห้ามขับรถนะคะประกันไม่รับผิดชอบถึงคุณจะถูกกระช่างโอเคนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องราวต่อไปนะคะ ว่ามันจะออกมาท่าไหนบ๊ายบายค่ะ